ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ วันนี้ก็ มาตามปู่นะคะ มาตามปู่ชัยหอดวัดเนาะค่ะเนาะ ได้ข่าวว่าปู่เพิ่นฝันดีนะคะ นิมิตดีนะคะ แนวทางนี้ก็เข้าตลอดเนาะค่ะเลขมงคลปู่ เมื่อนี้ก็มาติดตามต่อว่าสิเป็นตัวใด คลิปนี้เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะ ตามต่อความฝันปู่ชัยเนาะค่ะเนาะ นมัสการค่ะปู
ครับกราบน่มัสการครับปู่ครับ
จ้าอ่าขอเจริญพรจ้ะ
ครับผมนมัสการปู่นะครับ
โอ้งวดที่แล้วได้
แปด
ลอตเตอรี่หลายใบบ่ปู่
แปด ได้คู่เดียวได้ชุดเดียวเขาหาซื้อก็บ่ได้แปด
อืม
ตัวใด
เก้า
ตัวใดปู่
แปดเก้า
แปดเก้า
อืม
ฝันบ่ค่ะ
ฝัน วันนี้กับฝันต้องงวด
อืมฝันต่องวดนะครับปู่
งวดที่แล้วบ่ได้ตามเนาะ
ฝันต้องงวดขึ้นกับฝัน
ใกล้ใกล้จะบวงสรวงเลยใช่ไหมครับปู่
มันใกล้ อ่าใกล้จะบวงสรวงแล้ววันที่ยี่สิบสี่กุมภา
คันบวงสรวงนี่สามตัวแม่นตลอด
ยี่สิบสี่กุมภา
แมน สามตัวตรงเลย
ถ้าบวงสรวงนี่ส่วนมากจะแตกสามตัวเลยนะครับปู่
อืม สามตัว
ผมมีเอฟ
ถ้าใครมีบุญมีบุญวาสนาบารมีถึงก็ได้
ซีขอมาอยู่นะฮะ ครับ เดือนกุมภาแหละครับปู่
อืม เดือนกุมภา วันที่ยี่สิบสี่
ใกล้แล้ว
โอ้
ยี่สิบสี่กุมภา อ่ายืน
ยี่สิบสี่กุมภา
ยี่สิบสี่กุมภาของทุกปี
บวงสรวง ครับ เลขจะแตกสามตัวตลอดใช่ไหมครับปู่
สามตัวตรงเลยใครมาก็ได้บารมีถึง
เป็นว่าเป็นพิธีไหว้ครูบ่จ้า
อืมไหวคู่ปีนี้ควบเสียงพ่อควบเสียงลูกศิษย์ลูกหาว่าได้ควบหลายปีแล้ว
โอ้ครอบเสียนด้วยนะ
อืมครอบครูครอบ
ควบเสียงครูลูกศิษย์ลูกหา
คะ
เปิดบารมีให้ลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะ เอฟ ซี จะมาก็มาได้เนาะค่ะ
อืม
มาร่วมบุญร่วมอานิสงส์นำกัน
ครับ ทีนี้ปู่ฝันว่าอะไรครับต่องวด
ฝันต่องวดฝันว่าโยมเขาเอาหัวหมูมาถวายให้ สามหัว
อืม
ถือมาคนละหัวละหัวผู้ชายสามคน แต่สองคนมาก่อนอีกคนหนึ่งมาช้า
ผู้ชาย อืม
แล้วอีกคนหนึ่งว่า คนหนึ่งว่าเอ้า หัวหมูมันทำไมมีหน่อยเดียว ตัดคอมันออก <laughs> เอาแต่เอาหัวกับหูมาให้ อืม
หัวหมูสามหัวเหรอครับปู่
แล้วก็ สามหัว
หัวหมู
แล้วตีก็ก็ตีห้าสาม
ห้าสาม
ไม่ไม่ตีไม่ตีมาก <laughs> ตี ตีง่ายๆห้าสามสามห้า
หัวหมู
อืม
หัวเป็นหาบ่ค่ะปู่
หัวหัวห้าหัวสาม
หัวหาหัวสาม
สามหัวเด้ ห้าสามสามห้า
หัวห้าหัว
เมื่อคืนเมื่อคืนก็ปู่มีปู่มาย้ำอีก
ครับ
นั่นบอกว่าเลขบอกบอกเลขล่างห้าสาม
อืม
อืม
ปู่มาย่ำมามาเข้าฝันอีกบ่ค่ะเพิ่นมาจังไดค่ะ
อืม แม่นเขาฟัน เป็นปู่ผู้ชาย
มาเขียนให้เลยบ่ค่ะ
อืมเมื่อกี้บอกว่าหาสามเด้อสันล่าง
อืมสั้นๆง่ายๆเลย
แมน มันเลขบนมาสั่น บนตัวนี้เด้อสั่นมันนี่ แค่ให้สามหาสาม เอ้า
สามห้าสาม
มันคือ มันคือเขากับเลขบนเลขล่างคือเขาคือเลขตัวเดียวกันเนาะ
อืม
ครับ
เขียนให้เรานำหาเลขสามตัววันนี้มันบ่เห็น จะผู้ใดเอาไปว่าซั่นไปเอามา แต่กินน้ำผู้ใดเลขโผล่ขึ้นมาสามหาสามอีก เราเห็นเราตัวนี้ว่าซั่นว่านหายไปใส่
งวด
ตัวบางไงไหม
โอ้ให้คักค่ะ
อืมครับ
อืม
สามห้าสามเลยครับปู่
ตรงกัน
แมน
ตรงกันกับความฝันที่ปู่ฝันด้วย <laughs> ครับสามห้าสามเนาะ
แมน ตรงที่ฝันตองวดฝันแล้วเขาโยมเอาหัวหมูมาถวายให้สามหัว
ครับ
อืม
สามห้าสาม
แล้วว่าซื้อ ลอตเตอรี่ไว้แล้วหรือวะ
อืมครับ งวดก่อนปู่ได้ลอตเตอรี่คู่หนึ่งใช่ไหมครับ
อ่า อ่าได้คู่เดียวหาซื้อก็ไม่ได้มันไม่มี
อืมแปดเก้า
แปดเก้า
ครับ
วันนี้ก็ฝันว่าโยม
งวดที่แล้วเพิ่นเพิ่นก็มาเขียนให้ แปดเก้าจังซี่บ่ค่ะ
ฝัน บัวฝันฝันแล้วก็ตีเอา
อืมฝันว่าจังใดค่ะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วฝัน ฝันจังไดล่ะ ฝันเห็น เห็นพระ เห็นพระผู้เฒ่าองค์หนึ่งรูปหนึ่ง ย่างไปเพิ่นไปบิณฑบาตนั่น บัดนี้มีฝันมีโยมผู้เฒ่าผู้หนึ่งย่างมาหาก็เลยเอาขอ ขอปัจจัยนำพระ
อืม
ขอปัจจัยแนวว่าซั่นพระผู้เฒ่า โยมก็ขอจักบาทว่าซั่นขอแปดบาท
อืม
เอาก็แปดเก้าด้วยนี่เห็นแล้ว <laughs> ขึ้นเมียขึ้นมา
ครับ
พระผู้เฒ่าก็นำเก้าเนาะ
งวดนี้ก็คือสามห้าสาม
เงี้ยหาสาม
ใช่ไหมครับปู่ หัวหมู
หัวหมูสามหัวบ่ตีบ่ตีง่ายบ่ตีหลายตี <laughs> ตีง่ายๆหาสามสามหาเท่านั้น
อืม
อืม
แล้วผู้ชายก็มาสามคนด้วย
อืมบ่ใช่สามคน
ครับ ชายสาม
ตีหาสามสามหานั่นนะ แตะกอนพุ่นกับฝันทั้งที่ละฝันว่าโยมเอาหัวหมูมาถวายให้หัวหนึ่ง กตีหาศูนย์ศูนย์หา
ครับ
อืม
อืมครับ
นั่นก็ออกช่วงนั้นมันออกยังออกหาศูนย์บอกศูนย์หา ศูนย์ แต่ว่านี่มันหมูหัวหมูสามหัว
แล้วทีนี้ ทีนี้เขาเขาเขาก็มาย้ำอีกแล้วครับปู่
มาย้ำเมื่อคืนนี้ก็ย้ำอีกเป็นเป็น เป็นผู้ชายคนแก่
อืม
บอกให้ซื้อเลขตัวนี้อืมเขียนเลขให้ตัวไหน
ก็เป็น นิมิตฝันเนาะปู่เนาะนิมิตฝันเดี๋ยวเรา
เออ
จะมารอเลขบวงสรวงนะครับผม บวงสรวงนี่จะเข้าสามตัวตลอดเลยใช่ไหมครับปู่
ใช่สามตัวตรงเลย
กี่ปีแล้วครับผมที่ว่าแตกสามตัวตลอดเนี่ยครับปู่
สามปี
สามปี
เนี่ยปีสี่
อืม
ผู้ผู้เก่าน่ะบ่ค่ะให้
แม่น
โอ้พี่กายกับเขาอีดีเด้อันแอดมินเห็นอยู่
ปีที่แล้วก็เข้าสี่หนึ่งเจ็ดน่ะ
เลขปู ค่ะ
โอ้ครับ
วันที่เท่าไหร่ก็ค่ะ ปูอันบอกบุญเอฟ
วันที่ยี่สิบสี่
ซีก็ได้ค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ยี่สิบสี่เดือนกุมภา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญสายบุญใครอยากร่วมเป็นผลไม้ถวายปู่ก็ได้อืม
เดือนหน้า ค่ะ
โอ้ได้หมดใช่ไหมครับปู่
เออฝากถึงเบิกทรัพย์นาคีโอปอ อ่า
วันที่ยี่สิบสี่นะคะ ใครจะมาร่วมงานก็ได้
จะวันที่ยี่สิบสี่
ใครจะมาร่วมบุญก็ได้ค่ะ
ใครจะครอบเสียนเปิดบารมีก็มา
ร่วมขึ้นผลไม้ก็ได้
โอ้ ใครจะครอบเซียนเปิดบารมีมาได้นะครับ
วัด วัดโนนทาบเนาะค่ะ
จากวัดนุ่มท่า
ปูครอบให้เบิดแม่นบ่ค่ะ ผู้ใดมาครอบเสียนหมด
จ้า ปู่วันนั้นปู่เดี๋ยวปู่จะบอกว่าใครจะมีโชคไม่มีโชคใครจะเสี่ยง
โอ
โอ้
โชค
้
ปู่ท่านจะบอกเอง
ปู่ปู่ท่านจะบอกเองเลยใช่ไหมครับปู่
บอกว่า ใช่
ค่ะ ใครจะมีโชคไม่มีโชค
ว่าคนไหนจะถูกสามตัวถูกสองตัวใช่ไหมครับ
อืม นั่นแหละ มันจะมีดวงไม่มีดวง วันที่เท่านั้นเท่านี้ค่อยซื้อท่านจะบอก
อื
อืม
ม
อืม
อันอันนี้
เป็นตามาเลยเนาะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าปีหนึ่ง
ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียว
ครับ สามตัวตรงๆเลยนะครับผม
จ้ะ
ก็ปีปีที่แล้วนี่ก็เห็นอยู่นะฮะ
แต่ว่าใกล้ใกล้มืออันบ่ายคู่นี่เลขกับแม่นเด้ ปูฝันแม่น
ครับ
ถ้าเข้าก็เข้าติดติดเลยนะ
ครับ
ค่ะ เริ่มแม่น
ถ้าในมิตอย่างเงี้ยถ้าในมิตอย่างเงี้ยจะจะติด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 เลย
กี่งวดติดแล้วครับปู่ที่ถูกๆมาเนี่ยครับปู่
อืม ก็ติดมาหลายงวดแล้วนะ
อืม
งวดงวดที่ผ่านมาที่มันออกอะไรห้าเกต
ครับ
ห้าเกตกับแปดห้าหรือห้าแปด
ค่ะ
จะหาซื้อไม่ได้อีก
หลายงวดแล้ว
ครับ
อืม
งวดนี้ห้าสามห้าบ่ปูอิหยังก็สามห้าสามบ่ปู
สามห้าสาม
สามห้าสามกับห้าสาม
ล่างก็ห้าสาม
อื
ล่างก็ห้าสาม
ม
เลขเม็ดเดียว
แต่มันเลขบนล่างมันทำไมมันเลขเหมือนกันมัน นิมิตเมื่อคืนนี้
อืม สองเทียนบ่ปูซ้ำกันเนี่ย
แมน
อืม
สิมาหาสาม
มันไม่แน่มันกันได้ได้เลขห้าสามสามห้า
ให้สุดดี
ตัวเดียวห้าสามสามห้านะคะ
อืม
หางเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวตรง ล่างห้าสามสามห้า
ครับ
บนก็สามห้าสาม อืม
ค่ะสามห้าสามเลขล่าง ห้าสาม
อืม
จำว่ายากแล้วค่ะหางเดียวห้าสามก็ค่ะปู
จ้า ศูนย์สามห้าศูนย์ห้าสาม
ตัวกันบ่ค่ะ
จ้ากันไว้ หัวหมูเผื่อมันเป็นศูนย์
ศูนย์สามห้า ตัวกันเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางจากปู่เนาะค่ะเนาะ ไก่วายคู่นะคะเลขปู่กะ แม่นทุกงวดนะคะ เขามาหลายงวดแล้ว เพียงแต่ว่าบ่ได้ มาตามปู่ซื้อเนาะค่ะเนาะเพิ่งได้มาติดตามค่ะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม